อ่าเดี๋ยวเอางี้ก่อนท่านใดที่
ใบ เอ็ม เอ อะไรนี่เหรอ
บัตรแสดงครับเป็นเอกสารยืนยันของทางราชการหรือหน่วยงานรัฐนะครับให้การรับรอง
เออ เดี๋ยว
แสดงบัตรก่อน
พยาบาลขอบัตรทีนะครับหน่วยงานนะครับ
เดี๋ยวแล้ว
วชิระมูลนิธิ บัตรประจำตัวมูลนิธิ บัตรประจำตัวพยาบาล ฐานอยู่ที่ไหน
ตรวจตอนนี้เลยเหรอ
ของพี่
ตรงไหนต้องไปตรงไหน
บัตรไม่ขาด ขาด
เอาไงพี่ครับ
โอ้ขาดยาวเลย
โทรไปคุยกับพี่เขาหน่อย
ขาดยาวเลย
ให้เขาเมค
เขาให้เบอร์มาแล้ว
ให้ให้เมคมาสามคนหน่อยว่าลงทะเบียนไปแล้วชื่อตามลงทะเบียนแล้วก็
ได้
เป็นพนักเป็นพยาบาล
แล้วก็ชื่อเนี่ยคนนั้นคนหนึ่งหินน่ะ
มาอยู่ที่ไหน
นะ ไปไปถามหินว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไร ให้ใส่ไปให้เขาโทรให้เขาโทรคุยก็ได้
อยู่ที่ไหน โรงพยาบาลโรงพยาบาลสยาม
เป็น
สยามที่สยามอยู่ที่ไหน
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใต้สีม่วง
อ่าอ่าอ่าวันหลังเอาบัตรพนักงานมาด้วย ไม่บัตรบัตรติดตัว
เป็นบัตรจริงเป็นบัตรจริงเป็นบัตรจริง
บัตรตัวจริงบัตรตัวจริงไม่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 ขาด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บัตรตัวจริงอ่ะ ไม่วันหลังวันหลัง
ป้ายพนักงานอย่างนี้เหรอคะ
อ่าบัตรพนักงานอะไร
บอกมาเลย
อยู่ในกระเป๋าไม่ได้หยิบมาด้วย
อ๋อ ของ มานี่เราตรวจแล้วแยกแยกแยกตรงเนี้ยอยู่เนี่ยเข้ามานั่งนั่งหน่อยนั่ง
ไปฉี่ไหมมีห้องน้ำไหมครับน้องปวดฉี่
มีบัตรไหมเอ่ย ผู้หญิง
น้องผู้หญิงปวดฉี่มีห้องน้ำไหมครับ
นะ
ไปกับใครคนหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวมีใครปวดไหมเดี๋ยวเดี๋ยวตรวจอีกก่อนอีกเพื่อนผู้หญิงก็ได้ค่ะเดี๋ยวไปด้วยกัน
เอ่อน้องน้องน้องสาวสองปวดฉี่ครับ เราเล่นเรื่องจริงใช่ไหม
เดี๋ยวไม่ได้สองสอง
หน่วยพยาบาลสนาม หน่วยงานอะไรรองรับเอ่ย
ไปห้องน้ำยกมือเลย
กระทรวงสาธารณสุข
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนค่ะรอเพื่อนก่อน
กรุงเทพมหานครรองรับหรือเปล่าครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ
เอามาจากไหนครับ
ก็ไป อบรมมาครับผม
อบรมที่ไหนเอ่ย
อบรมวันนี้ที่ The Connection ครับ The Connection ปิดที่ปิดก่อนที่ The Connection ครับนี่อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูพี่
บริษัทเซฟซิริ อ่าอะไรอะไร
เป็นของเอ็มนัสตี้ครับ
มีหลักฐาน อ่ะเจ็บคอ มีน้ำมะนาวขาย อ่ะ เดี๋ยวนะพี่นะ อ่านี่พี่วันนี้อบอบรมวันนี้นะวันที่สิบเอ็ดเดือนเก้า นี่ที่ The Connection Seminar Center ตรงข้ามอ่าตรง เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวเออ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวถูกแล้วพี่
มาทีลาดพร้าว
ตรงตรงฝั่งตรงข้ามลุมพินีไนท์พลาซ่า
เนี่ยครับเสื้อม่วงน้องๆเนี่ยไป
อ่าอ่า
อ่าสี่แยกพลาซ่า
อบรมกันมาหมดเลยวันนี้
ขอทุกคน
แต่
อ่า
ประชาชน
แต่ว่าทีเนี้ยผมจะแจ้งว่า มีน้องบางคนนะก็คือมันเกี่ยวกับการ
อ๋อ
ได้ไม่
ลงทะเบียนต่าง
จริงๆ ต้องเป็น อ่าภาครัฐออกให้นะครับ
มันนี้ไม่ทราบแต่
อ่าอันนี้มี
ถึงถึงถึงจะ
มี
วันอายุ ห้าสิบเจ็ด
ต้องเป็นอาสามีหน่วยงานรับรองอย่างมูลนิธิ
อ่ะเดี๋ยวพี่ติดต่อติดต่อคนที่เป็นอันนี้ได้ฮะมีเบอร์ให้ติดต่อได้
อะไรเงี้ย เดี๋ยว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 คุยกับเจ้าที่นี้ เพราะว่าอย่างเงี้ยเขามีโรงพยาบาลรองรับ ใช่
อ๋อ
เขามีบัตรโรงพยาบาลอยู่แล้ว
แต่มีเจ้าของอ่าอดีตอดีตรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเป็นเจ้าของงานนะพี่
อ่าถือไว้ก่อน อ่ามันต้องเป็น อ่ากรมการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยกระทรวงสาธารณสุขอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะงั้นเดี๋ยวคุยกับเขา
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแยกมาเลยก็ได้เสื้อม่วงๆของเราหมดเลย
มีทั้งสอง
เรื่องม่วงอ่ะ
น้องๆเนี่ย ขยับขยับขยับไปทางนี้เมียว
พี่ให้เขาปิดโทรศัพท์ด้วยนะ วันหลังถ้าเป็นไปได้พี่ให้ให้เขาทำบัตรใบเล็กๆก็ได้เออ
อ่ะโอเค
ได้แล้วแจ้งแจ้งพี่เขาเนาะ
ไม่มีปัญหาเออแจ้งพี่เขา
ได้
เพราะว่าตอนนี้มันมั่วกันหมด มันมั่วหมด
ได้ครับพี่ ไปขยับไปทางนู้นมั้ยเดี๋ยวคนอื่นจะได้เข้ามา
เผื่อเป็นผู้หญิงนะ
อ่ะมานี่ก่อนเดี๋ยว ฝั่งนี้ด้วยอ่าน้อง เอาใบประกาศเอาอะไรให้พี่เขาไป ใครมีใครมีเอาออกมาก่อน
เบอร์โทรลูกพี่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดสอง ห้าศูนย์สี่ เจ็ด